ชื่อมโยงบัญชี การตลาดใน TikTok Seller ไม่ได้ ระบบแจ้งเตือนแบบนี้แบบนี้แก้ไขอย่างไร สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด partner รายใหญ่ติดกับ TikTok ประเทศจีนผู้บริหารกองถ่ายทำปั้นคุณสู่ดวงดาว TikTok ตอนนี้มีเพื่อนๆถามผมเยอะมากเลยนะครับ เรื่องของการเปลี่ยนการเชื่อมโยงนะครับ ว่าเราจะทำยังไงตอนนี้มันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ แล้วเราจะสามารถทำนายหน้าได้ไหมนะ ก่อนจะไปเรียนรู้นะ ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์คอมเมนต์ repost ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตามช่องนี้ไว้เดี๋ยวจะมีวิธีการแก้ไขไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มสินค้าหรือว่าการดูข้อมูลต่างๆนะครับ ว่าถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนเป็นบัญชีการตลาดเนี่ยแล้วเราจะทำนายหน้าเนี่ยทำยังไงนะครับ ทีนี้มาเริ่มต้นนะครับข้อมูลตอนนี้นะครับของทุกคนเนี่ยเข้ามาแล้วจะเจอหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมนะครับเวลาที่เราไปเปลี่ยนบัญชีการตลาดเนี่ยนะครับเขาจะบอกว่าคุณไม่สามารถเชื่อมต่อกับบัญชีทางการบัญชีการตลาดได้เนื่องจากนะครับข้อจำกัดของผู้ขายใหม่กรุณาลองอีกครั้งนะครับ ซึ่งตรงนี้เขามีกฎอย่างนี้ seller เขามีการปรับข้อมูลตามนี้นะครับเพื่อนๆตามที่ผมเอาขึ้นให้เลยนะครับตามนี้เลยอ่ะเรามาเรียนรู้กันนะครับเขาบอกเลยเงื่อนไขแรกนะครับ ก็คือตัวเราเองเนี่ยนะครับจะต้องนะครับตัวเราเองเนี่ยจะต้องนะครับมีการนะครับ ใช้งาน seller นะครับ หกสิบ วัน แล้วก็ในระยะ หกสิบ วันเนี่ยจะต้องมีการสั่งซื้อนะครับมีการสั่งซื้อหรือว่าอะไรด้วยนะครับอันนี้คือระเบียบแรกในระเบียบที่สองนะครับเขาบอกว่าคุณจะต้องมีออเดอร์นะครับผู้ขายจะต้องมีออเดอร์นะครับในการสั่งซื้ออย่างน้อย หนึ่งพัน รายการ หนึ่งพัน รายการนะครับแล้วยังมีเงื่อนไขย่อยๆอีกอย่างเช่นอัตราการยกเลิกสินค้าเนี่ยจะต้องต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการส่งสินค้านะครับล่าช้าต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการคืนการอะไรต่างๆเนี่ย หนึ่งจุดห้า นะครับ การส่งคืนพัสดุนะครับอะไรต่างๆเนี่ยต้องน้อยมาไม่ไม่ไม่ มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการรีวิวนะครับเชิงลบต้องต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญคือคุณจะต้องมีคะแนนละเมิดนะครับต่ำกว่า สิบสอง คะแนนเห็นไหมครับร้านค้าของคุณเนี่ยก็จะสามารถกลับมาเป็นร้านค้าแบบ ร้านค้าแบบเสมือนได้แล้วคุณก็สามารถเปลี่ยนบัญชีจากบัญชี Official Account เนี่ยมาเป็นบัญชีการตลาดได้ นะครับแต่ถามว่าอ่ะแต่ถามว่าแล้วถ้าเราใช้ seller สมัครเป็นนายหน้าได้ไหมก็สามารถทำได้นะครับเพื่อนๆสามารถทำได้เพราะเพื่อนๆเนี่ยเวลาเพื่อนๆที่สมัครเป็น seller ขึ้นมาแล้วหน้าอ่าหน้า TikTok Shop หรือว่าหน้าอ่าหน้า TikTok Profile เนี่ยหน้าโปรไฟล์ของเพื่อนๆเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ก็คือไม่มีสินค้าให้เห็นแต่เราสามารถที่จะทำคลิปแนบลิงก์สินค้าได้เพิ่มสินค้าลงในตะกร้าได้แต่เราไม่สามารถที่จะเอาสินค้าเนี่ยมาโชว์ที่เอ่อที่เมนูในหน้าโปรไฟล์ของ TikTok ได้แต่ผมมองว่าไม่ใช่ประเด็นเพราะว่าวันนี้ถ้าเราทำ TikTok Shop ใช่ไหมครับอ่า Creator เราเพิ่มสินค้าได้เราแนบลิงก์สินค้าได้ลูกค้าเห็นสินค้าเราจากการที่เราทำคลิปรีวิวอยู่แล้วครับเขาไม่ได้เห็นสินค้าของเราจากการที่เรามีตะกร้าสินค้าอยู่ที่โปรไฟล์ของเรานั่นเองนะครับแล้วการรับรายได้ล่ะรับได้ปกติแต่ว่าวันนี้เพื่อนๆต้องปรับวิธีการปรับวิธีการและปรับความเชื่อก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้ถ้าคุณเป็น seller คุณเป็น seller นะครับ คุณอยากขายสินค้าแบบนายหน้านะครับ คุณมีระยะเวลา หกสิบ วันนะครับ ในการที่คุณจะใช้นะครับ แล้วก็ในการที่คุณจะเพิ่มฐานผู้ติดตามให้ครบ หนึ่งพัน นะครับ ฐานผู้ติดตามให้ครบ หนึ่งพัน หรือว่า อีกหนึ่งวิธีการเลยก็คือ คุณไม่ใช้ seller แล้วนะครับ คุณก็ไปใช้วิธีการเดิมคือไปเพิ่มผู้ติดตามให้ได้ หนึ่งพัน นะครับ ให้ได้ หนึ่งพัน แล้วคุณก็ไปสมัครเป็น TikTok Shop Creator หรือว่าในระยะเวลานะครับ หรือว่าในระยะเวลาที่คุณใช้ seller ในระยะเวลา หกสิบ วันนี้เนี่ย ที่คุณใช้ seller เนี่ยนะครับ คุณก็พยายามเพิ่มผู้ติดตามให้ได้ หนึ่งพัน เมื่อเพิ่มผู้ผู้ติดตามให้ได้ หนึ่งพัน แล้วเนี่ย คุณจะอยู่ในเงื่อนไขของการเป็น TikTok Shop Creator ใช่ไหมครับ หรือว่าเป็นนายหน้านั่นเอง ก็ไปสมัครเป็นนายหน้าเพิ่มอีกทีหนึ่งโอเคไหม เพราะฉะนั้นมันมีวิธีการสลับปรับเปลี่ยนแบบนี้ แต่ตอนนี้คนที่นะครับ เปลี่ยนบัญชีเอ่อ Official Account หรือว่าบัญชีทางการมาเป็นบัญชีการตลาดไม่ได้เนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆทำวิธีการก็คือทำคลิปนะครับ แล้วก็แนบลิงก์สินค้าเอา ก็สามารถทำได้นะครับ ก็สามารถทำได้ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่เอ่ออยากเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับ แต่ว่าคลิปบางอย่างผมอาจจะไม่ได้เอาลงใน TikTok นะครับ อาจจะลงไว้ในกลุ่มปิดนะครับ ก็อาจจะต้องซื้อคอร์สเรียนนะครับ เพื่อนๆซื้อคอร์สเรียน ห้าร้อยเก้าสิบ เข้าไปเรียนในกลุ่มปิดนะครับ เพื่อให้หลายๆคนเนี่ยนะครับเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติม เพราะว่าตอนนี้ถ้าทุกคนไม่เรียนรู้นะครับ หรือว่าไม่มีคนคอยให้คำแนะนำผมเชื่อได้เลยว่าจะเดินทางไปบนโลกของ TikTok Shop ค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะฉะนั้นเรียนรู้และรีบลงมือทำนะครับ ก็หวังว่าประโยชน์คลิปนี้จะเป็นประโยชน์